สวัสดีค่ะ KrobkruengJapan โดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาชิมของอร่อยในญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งร้านนี้ไม่ธรรมดาเลย ร้านนี้มีชื่อว่า Nakiryu นะคะ เป็นร้านราเมงแห่งที่สองนะที่ได้รับรางวัลมิชลิน ก็ตอนนี้นะคะเรามารอร้านเปิดนะ ร้านเปิดหกโมงเย็นเราก็มาถึงกันตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบห้านะคะ ก็มีคิวแล้วนะคะ ประมาณสิบคนรวมเราด้วยนะ เดี๋ยวพอร้านเปิดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินราเมงระดับ Michelin Star อร่อยแค่ไหน ไปดูค่ะ Nakiryu ราเมนหนึ่งดาวมิชลินที่ใครมาโตเกียวแล้วต้องไปลอง ซึ่งร้านตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ เจ อาร์ Otsuka นะคะ ร้านราเมงนี้เนี่ยถือเป็นร้านราเมงที่สองของโตเกียวที่ได้รับรางวัลติดดาวในปี สองพันสิบเจ็ด จุดเด่นอยู่ที่เมนูทันตันเมน ราเมนรสชาติเข้มข้น หอมน้ำมันงาและถั่ว เส้นเมนเป็นแบบบางที่ทางร้านทำขึ้นเอง ในแต่ละวันเปิดบริการสองรอบนะคะ มื้อเที่ยงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสาม และมื้อเย็นตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่มค่ะถ้าไปชิมราเมงช่วงมื้อกลางวันนะคะ เราก็สามารถสั่งราเมงเซตพิเศษที่รวมเกี๊ยวและหมูสไลด์เอาไว้ในชามเดียวกันได้ค่ะ แต่ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยเราก็ต้องสั่งท็อปปิ้งเพิ่มเอาเองนะคะ โดยเมนูเริ่มต้นชามละ เก้าร้อย เยนค่ะ ร้านนี้มีเมนูภาษาอังกฤษเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเช่นกันค่ะ
มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวนะ
ถ่ายแบบเมามัน อันนี้ของพี่
นี่มาล่านะครับ นี่เกี๊ยวนะครับ ห้าชิ้น
จะขอเกี๊ยว
รู้สึกมันแดงไปหน่อย
เผ็ดจนแบบว่ากลิ่นขึ้นเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ท็อปปิ้งยังไม่จบนะคะ
ท็อปปิ้งสั่งมาเองนะ ชาชู
นี่นะคะ อบลุงจะชิมแล้วนะ ของอบลุงสั่งเป็นอะไรนะ พันตันเมนแบบเผ็ดใช่ไหม
อะไรหม่าล่าพันตันเมน
หม่าล่าด้วย อ๋อ อันนี้เรามาช่วงเย็นนะ เราก็เลยต้องสั่งท็อปปิ้งเพิ่ม
ชิมก่อนนะ
ให้ชิมน้ำซุปก่อน เป็นไงคะ
อร่อยว่ะ
อร่อยใช่ไหม
อืมเยี่ยมเลย
คุ้มค่าแก่การมารอไหมคะ
คุ้มค่าการรอคอยมาชิมชาชูนะ
อืม เป็นไงบ้าง
อร่อย
<laughs>
ชิมอีกแล้ว สมแล้ว
ลุงจี๊ดถึงขั้นขอขอขอชิมหน่อยนะคะ
สมแล้วที่ได้มิชลิน
อ่าสมแล้วที่ได้รางวัลมิชลิน
เข้มข้นมาก
การันตีนะคะ อย่าลืมเกี๊ยวนะอืม
เดี๋ยวชิมเกี๊ยวให้
เกี๊ยวมันต้องเอาไปจุ่มนะ เป็นไงบ้าง
กุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
เยี่ยม ก็นุ่มเหมือนกับพวก
อะไรนะคะ
นุ่ม
นุ่ม อือหือ
เหมือนฮ่องกง นี่นะครับหม่าล่าถ้ายังไม่ ล่าไม่พอนะ ใส่เข้าไป หอมเจียวเลยเนี่ย เป็นหอมเจียวหรือกระเทียมเจียวเหมือนหอมเจียว เป็นคนชอบเส้นนิ่มอยู่แล้ว เหมือนกับเนี่ยฮากาตะราเมงอะ
อืม
อร่อยมาก อืมแต่ก็
อันนี้เป็นทันตันเมนนะคะ
ทันทันเมน อ๋อ
แบบไม่เผ็ดนะ ของอบลุงคือเขาใส่พริกเพิ่มเนาะ อันนี้เราเป็นแบบธรรมดา เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะ อืม
เหมือนกินบะหมี่เกี๊ยวเลย
น้ำซุปอะเข้มข้นมากอะมันมีความ
เกลือปะ
บอกไม่ถูกอะมันเหมือนแบบมีความโชยุ มีความซุปไก่นิดๆน่ะ แต่ให้ดูเส้นเพราะว่าแบบเส้นเขาค่อนข้างบางอะ จะกินแล้วนะ อร่อย
ชาชู
เส้น เส้นใช้ได้เลยเดี๋ยวจะลองชาชูนะคะ
อืม
อันนี้เราสั่งชาชูเพิ่มนะ ชาชูมันแบบสไลด์แผ่น กินแล้วนะชาชู อร่อย ไม่เหนียว
โอ้ ตอนแรกเราน่าจะสั่ง
หลังจากที่ได้ลองเมนูทันตันเมนแบบ original และแบบเผ็ดแล้วนะคะ ทั้งคู่อร่อยสมรางวัลติดดาวจริงๆเลยค่ะ แต่สำหรับชามที่เป็นแบบเผ็ดนะคะ จะมีความเข้มข้นมากๆ ใครที่ชอบรสจัดจ้านน่าจะถูกใจค่ะ ส่วนใครที่ชอบความเบาน้ำใสๆ แนะนำให้ลองราเมงซุปเกลือแบบของลุงจี๊ดนะคะ ท็อปปิ้งที่พวกเราลงคะแนนกันว่าอร่อยจริง ต้องห้ามพลาดเลยก็คือเกี๊ยวกุ้ง เพราะกุ้งเด้งมาก แป้งบางมาก จนพวกเราต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักราเมงแล้วกันค่ะ ถ้ามีโอกาสมาที่โตเกียวก็ลองแวะมาชิมดูนะคะ แนะนำว่ามาก่อนร้านเปิดจะรอคิวไม่นานมากนัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ